แม่เกิดวันเด็ก
เอาไหมคะ เอายัง พร้อมนะคะ ไปแล้วนะคะ
วันนี้มาทำบุญวันเกิดเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ จริงๆออมเกิดวันที่9ที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าเรารอวันเสาร์เพื่อแฟนๆจะได้มาทำบุญร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตรงกับวันเด็กพอดีวันนี้วันที่13แต่จริงๆออมก็เกิดวันเด็กนะ
จริงๆว่าตอนนู้นเป็นวันเด็ก
ใช่ตอนนั้นก็เป็นวันเด็กค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่นี่
ทำไมถึงเลือกมาทำที่นี่อะคะ
จริงๆเราคิดว่าวันนี้ตรงกับวันเด็กแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะเลี้ยงเด็กๆเยอะแล้วก็เลยมาเลี้ยงผู้สูงอายุในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกเป็นที่นี่
แต่เราก็จะเลือกในการทำบุญเลี้ยงอาหารในทุกๆปี
ในทุกๆปี
ใช่ค่ะก็คือจริงๆออมแบบว่าไม่ค่อยจัดงานวันเกิดอะไรเท่าไหร่ก็เลยจะเป็นแบบ การมาเจอกันกับแฟนๆก็จะชวนกันมาทำบุญมากกว่าค่ะ
กิจกรรมวันนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้าง
เอาวันนี้ก็จะง่ายๆค่ะแล้วก็จะเลี้ยงอาหารแล้วก็มีแจก มีให้เงินบริจาคที่แฟนๆรวมกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อบอุ่นเหมือนทุกปีไหมคะ
ใช่อบอุ่นเหมือนทุกปี
อย่างแฟนคลับปีนี้ กี่ประเทศอะไรมากันยังไงบ้างไหมคะที่เห็น
จริงๆหลักๆก็เป็นคนไทยล่ะค่ะแล้วก็มีคนจีนมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกันเวลาวันเกิดเราเขาก็จะแบบบินมาหาเอาของขวัญมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษไหมคะพี่ออมปีนี้
ปีนี้เหรอคะก็ไม่จริงๆไม่ค่อยอยากได้อะไรทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่อยากแบบทำบุญร่วมกันกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ได้มีให้ของขวัญตัวเองไปไหมหรือว่าแบบเป็นสิ่งของอะไรเงี้ยซื้อให้
เออไม่มีอ่ะออมเป็นคนแบบว่าถ้าอยากได้อะไรออมไม่ค่อยรอวันเกิดก็เออก็ซื้อซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โอเคดีใจที่แบบวันนี้ได้มีเวลาที่แบบมันถือเป็นวาระมากกว่าวันเกิดก็วาระรวมตัวทำโอกาสนี้ให้แบบว่าได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้เปลี่ยน
จะมีได้ทำ
ตัวเลขข้างหน้าแล้วเนาะเราตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบโตขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
เลขสามขึ้นแล้ว
อ๋อก็พยายามแบบ มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะว่าถือว่าเราแบบโตโดยสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแอบตกใจกับตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปไหมคะจากสองเป็นสาม
ก็มันก็เคยเกิดขึ้นครั้งแรกอะเนาะเราก็เลยแบบอ๋อเรา นี่โตหรือแก่เนี่ย <laughs> ค่ะ
แต่ว่า
ย้อน ย้อนถามถึงวันเกิดหน่อยสิเป็นยังไงบ้างในวันนั้นเห็นคนเซอร์ไพรส์เยอะเลย
ใช่ค่ะก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เหมือนส่งข้อความมาเยอะมาแบบว่า happy birthday <laughs> แล้วมันก็ใกล้ๆกับ New Year ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ได้เค้กหลาย
แฟนคลับต่างประเทศมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมครับส่งมาในไทยหรืออะไรเงี้ย
ด้วยความที่เขาอยู่ไกลอะค่ะเขาก็จะเหมือน ทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยมาให้แล้วก็ ซึ่งนะบางคลิปก็ยาวแล้วก็เราก็ได้เห็นหน้าแฟนๆทุกคนที่เขาแบบ ส่งคำอวยพรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี
ใช่
เค้กก็หลายก้อนเนาะ
เค้กก้อนหนึ่งมีเค้ก
เค้กเยอะเค้กเยอะ
พิเศษสุดสำหรับจากพี่แอมนะคะ
อ๋อก็มีค่ะมีค่ะ
เขามาเซอร์ไพรส์แบบไหนยังไงคะ
คือจริงๆก็เหมือนไปทานข้าวกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแล้วก็ แหมเป็นธรรมเนียมนะวันเกิดก็ต้องนิดนึงมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรู้ไหมคะว่าเขาจะยกมาเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไง
อ่าจริงๆก็ไม่ได้คิดอะค่ะลืมคิดเลยค่ะก็อาจจะแบบกินกินข้าวเพลิน
ที่ไปกินนี่คือไปกับเพื่อนๆด้วยหรือว่าไปกันแค่สองคนนะคะ
ค่ะ ก็อันนี้ไปสองคน
เออแตกต่างจากที่ผ่านมาว่าแบบจะมีเพื่อนๆไปด้วยไหมคะ
คือเพื่อนๆเขาคงมีไปที่อื่นกันเลยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
บรร่ยากาศเป็นไงบ้างคะโรแมนติกไหมคะวันนั้น
ก็ไม่เชิงโรแมนติกมากนะคะก็กินสบายๆค่ะจริงๆคือกับเพื่อนๆนะคะเราก็มีแบบ คือเพื่อนออมจะมีหลายกลุ่มก็อาจจะแบบวันนี้ไปกินกับกลุ่มนี้วันนี้ไปกินกับกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
นอกจากเค้กมีของขวัญพิเศษอะไรไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะก็เราก็เป็นมือพิเศษอะไรอย่างงี้มากกว่า
ก็เป็นมื้ออาหาร
อย่างนี้ถือว่าสถานะชัดเจนขึ้นแล้วหรือยังเอ่ยเพราะว่าไป birthday กันสองคนแบบนี้
อืม ก็ยังไม่ได้คุยถึงอย่างนั้นเลยเนาะ <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าก็เหมือนเราก็สบายๆแล้วก็ พยายามให้มันเป็นแบบไปตามธรรมชาติ เรามีความสุขที่จะใช้ชีวิตยังไงเราก็ลองทำแบบนั้นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากครั้งก่อนที่เราบอกอะ
แต่เหมือนพี่แอมก็อยากให้เราเป็นคนพูดเรื่องสถานะ
เออคือออมว่ามันยังเร็วไปอ่ะที่จะแบบมานั่งเหมือนคุยกันว่าเอ้ยเราเป็นอะไรกันเพราะว่า เราก็เหมือนเรียนรู้กันได้แบบยังไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่เรียนรู้มามันถือว่าโอเคหรือว่าไงไหมคะ
ลงตัวมากขึ้นไหมคะ
ออมว่าก็ดีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีๆที่เราแบบเหมือนได้เจอในช่วงชีวิตตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาดูแลเอาใจใส่พี่ออมยังไงบ้างว่าพี่ออมก็แบบทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เขาก็จะ เหมือนเป็นห่วงหรือว่าเราก็ ปรึกษาอะไรเขาได้ในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่เราแบบอาจจะไม่ค่อยถนัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเขาก็ช่วย แสดงความคิดเห็นอะไรตรงนี้ได้
จริงๆจริงๆยังมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนอีกไหมคะนอกเหนือจากวันเกิดวันนั้นแล้วอะค่ะ
ก็เหมือนปรึกษากันได้ อืม จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยเลยเพราะออมถ่ายละครหนักเหมือนกันนะคะพฤหัสถึงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานประจำก็จะ เหมือนว่างไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างทริปที่ไปอังกฤษนี่เขาได้ตามไปด้วยไหมคะหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันไหม
ใช่ ก็มีแอบไปเซอร์ไพรส์นะ
เออจริงจริงๆยังไงบ้างคะบรรยากาศ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมยังไงเอ่ย
<laughs> คือเขาก็ไม่ได้แบบรับปากว่าเออจะไปเจอหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบเออใกล้ๆก่อนเราจะกลับอะไรเงี้ยก็เหมือนแวะมาค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไง
ที่ไหนคะอันนั้นเป็นที่ไหน
แวะมาหา ตอนนั้นเราอยู่ที่อังกฤษกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบบินแวะมาหา
เป็นยังไงเรารู้
บินจากไทยแวะไปหาหรือ
ไม่ใช่ค่ะคือเขาอยู่ยุโรปอยู่แล้ว
อืม
เขาไปมี business อะไรของเขาค่ะ
อืม
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างโอ้โหเขาทำเซอร์ไพรส์ให้เราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
เออก็ดีใจนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือเหมือนเขาจัดสรรเวลาได้ก็มาบินมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดไว้ก่อนไหมคะว่าก่อนหน้านั้นว่าอยากจะให้ไปเจอกันในที่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปเที่ยว
เออ คือจริงๆมันก็เหมือนเป็นธรรมชาติอะค่ะเรารู้จักกันเราคุยกันเราเวลาเราไปต่างประเทศเราก็เฮ้ยถ้ามีโอกาสเราก็มาเจอกันเนาะเหมือนแบบ ออมก็ไปเจอเพื่อนเจอหลายๆคนที่แบบไปในช่วงเวลาเดียวกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปคือได้เจอกันแค่วันเดียวเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
จะมีทริปหลังจากนี้ไหมคะไปเที่ยวด้วยกันเลย
อุ้ยยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
จริงๆมีคุยกันบ้างไหมว่าอาจจะแบบมีทริปไปเที่ยวด้วยกันหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยอะไรตรงนี้เลยค่ะใช่
ตอนนี้ให้คำจำกัดความกับพี่แอมว่ายังไงดีเอ่ยน้องออม
ขยี้จังเลย <laughs> ยังไม่ได้ คือยังไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะก็คือตอนนี้เรามีความสุขเรา ศึกษากันแล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันมีเรื่องดีๆที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้ความรู้สึกเราดีแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่อะค่ะ
แฟนๆแอบถามเมื่อไหร่จะเห็นลงรูปคู่กันบ้าง
ก็แอบเขินนะ <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอรอปรับตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ
คือเรียกว่าถ้าชัดเจนกว่านี้นั่นคือการจะลงรูปแล้วถ้าเกิดชัดเจนเมื่อไหร่คือจะลงรูปเมื่อนั้นเลยไหมคะสถานะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ยังไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันยังแทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ให้มันเป็นตามธรรมชาติดีกว่าเนาะวันหนึ่งแบบว่ามีรูปสวยๆเดี๋ยวลง
อยากพูดคุยกับเขาเหมือนกันไหมคะเพราะว่ามีคนก็แบบถามถึงเรื่องนี้เขาเองแบบเวลานักข่าวไปถามเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ เออก็มีนะคะก็คือ ก็ได้คุยกันล่าสุดเขาไปงาน หนังเรื่องก้าวสาตราอะไรเงี้ยก็ยังเขาก็ถามว่าอุ้ยนักข่าวจะขอสัมภาษณ์ยังไงดีเขาไม่ชินเหมือนว่า มีความแบบเขินอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวก็เยอะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบอกเขาก่อนไหมคะว่าถ้าไปงานจะต้องโดนแน่
อ๋อยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะคือรู้อีกทีก็คืออ๋ออ๋อเดี๋ยวไปดูหนังใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ถามเหมือนกันว่ามีนักข่าวจะขอสัมภาษณ์ยังไงดีแล้วก็บอกว่าแล้วแต่เลยมีเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
นะ
ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ